สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่นี่เกาะดอนโพอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะท่าเรือสวนแม่กำนันขออนุญาต แนะนำชุดบวงสรวงค่ะ ชุดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,999 บาท ราคาขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าสั่งจองเราขึ้นมาได้เลยนะ 1 โต๊ะบวงสรวงจะประกอบไปด้วยหน้าเก้าเศียรค่ะ ผลไม้ 9 อย่าง พวงมาลัย9พวง ขนมหวาน 9 อย่างนะคะ เปิดซ้ำ1คู่ ปากชาม 1 คู่ และน้ำ รวมทั้งไข่ของไหว้ครบค่ะลูกค้าขาชุดราคาเริ่มต้น 3,999 บาทเท่านั้นเอง เผื่อลูกค้าอยากจะมาขอพร เปิดโชค เปิดลาภ ขอโชคขอลาภกับองค์ปู่อือลือนาคราชสามารถสั่งจองได้เลยนะท่าเรือสวนแม่กำนันยินดีให้บริการ หากลูกค้าสนใจโทรสอบถามกับทางเราได้เลย 0927733317 ท่าเรือสวนแม่กำนันยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ส่วนลูกค้าเข้ามาที่ท่าเรือเห็นป้ายท่าเรือสวนแม่กำนัน ขับตรงเข้ามาให้สุด แล้วจอดรถลงเรือได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ